In the six cooking with the Rick, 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 Rick.
What the Scooby-Doo? We're coming after you. You're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo.
เธอไดีหรอปะ
เธอได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินดี
น่าจะได้ยินอะเนาะ
ใช่เสียงน่ารักขนาดเนี้ยจะไม่ให้ได้ยินได้ไงล่ะ
เอ้ยแล้วเธอก็เสียงหล่อนะ
ใช่หรอ
ใช่
<laughs> แล้วอยากฟังเสียงจริงๆเราปะ
เอาดิ
มาห้องเราดิ
เสียงยังไงอยากรู้
อ๋ออยากรู้ก็บอกให้มาห้องเราไงโถ
อืม <laughs> เธอเกมนี้มาเล่นยังไงอะเราเล่นไม่เป็น
ใช่หรอเดี๋ยวเราสอนมาห้องเราเลย
จับมือเราสอนได้ไหมยิงยังไงอะมันกดปุ่มอะไร
มาตรงที่นอนเรามาเดี๋ยวเราสอน
เธอจุดแดงคืออะไรอะ
อ๋อคือคนที่กำลังยิงอ่ะเธอ
อืมทำไมเธอโหดจังอะ
อ๋อรู้ได้ไงว่าเราโหด
ไม่รู้
ใช่หรอ
ใช่
ต้องรู้แล้วแหละ
โอ้ยเธอยิงบอลโหดจังเลย
ไม่ชอบคนยิงบอทหรอแต่งไหม
ชอบ แต่งตอนไหนอะ
ก่อนแต่งขอเลยปะ
ขออะไรทะลึ่ง
ขอกินข้าวด้วยได้ไหม
อ๋อเอาเขากินข้าวเหรอ
อืมขอแบบกินข้าวด้วยคนเงี้ย
ได้ค่ะ
อุ้ย <laughs> เออแล้วเธอชื่ออะไรหรอ
เราเหรอ
อืม
เราชื่อกิฟ
แล้วกิฟอายุเท่าไหร่หรอ
เราอายุ18
อุ้ยเท่าเราเลยอ่ะ
จริงเหรอเธอมันไปทำอะไรอยู่บนหลังคา
ไม่รู้อ่ะเธอ
มันไปหาอะไรกินบนหลังคา
กินเธอเปล่า
อุ๊ยไม่เอาเราไม่ให้มันกิน
ถ้าเราขอกินเธอขอได้ปะอะ
ใช่ไม่เอาเข้าบ้านมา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 
<laughs> จบละเข้าไปทำอะไร
หาอะไรกินจำจีมะเขือปะแปะ
เอ้า อยากเล่นแบบผีใต้ผ้าห่มก็ได้
ได้เหรอ
อืมแล้วอยากเล่นกีฬาด้วยอ่ะกีฬาในร่มก้มแล้วแทงอ่ะเธอ
ได้เหรอ
<laughs> ก็กีฬาสนุกไง เออแล้วเธอมีแฟนยัง
เราเหรอยังไม่มีค่ะ
ใช่หรอแต่เรามีแล้วอ่ะเธอ
เอามีกี่คนนะ
เรามีประมาณ <laughs> เราก็ต้องมีคนเดียวดิรวมเธอได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวแฟนเธอมาตบเรา
กลัวแฟนเราเหรอ
ใช่
จบละ
อืมเดี๋ยวเธอไปมีปัญหากับแฟนนี้
เอ้าเธอเป็นไร
โอ้ย มีคนยิงเราเหรอยิงถังเออชุบหน่อยชุบหน่อยค่ะ
ใครยิงเธอ ไม่เธอต้องพูดดีๆ
ชุบเขาหน่อยค่ะ
<laughs> จบละต้องเรียกชื่อการันด้วยเรียกชื่อการันด้วย
การันการัน
เรียกก็เรียกดี
การันเธอเราจะตายแล้ว
ๆแล้วปล่อยให้เธอตายนะการันขาก่อน
การัน การันครับ
โอเคเนี่ยเก็บเกาะสามไปด้วย
เธอมียาไหมอ่ะ
มีดิ
ขอหน่อยดิอุ๊ย
โอ้ยเรายิงไม่โดนเลยอ่ะเธอ
เออเราก็ยังไม่โดนเลยอ่ะเธอ
เธอเก่งที่สุดเล่า
เอามาเล่นยังไงอ่ะเธอ
ก็บอกไงว่าให้มาเล่นที่ห้องเรา หรือจะให้เราไปสอนที่ห้องเธออะ
ใช่
แล้วเธอเป็นคนที่ไหนอ๋อ
คนในใจเธออะไม่ได้เธอมีแฟนแล้ว
ทำไมพูดงั้นน่ะมีแฟนแล้วก็แอบแซบกันได้นี่ใช่ไหมใช่ได้จริงคะอะไรนะเธอ
ได้จริงอ่ะ ก็ เขาก็ตกอ่ะ
ก็บอกให้มาเล่นบ้านเราไงบ้านเราดีกว่านะ
เราขอไวไฟบ้านเธอได้ไหมอะ
ได้ดิมาดิถ้าเธอมาเราก็ให้
ขอหน่อยนะ
ได้ได้ดิที่รักอุ๊ยไม่ใช่
โอ้ยเรื่องเราที่รักเลยเหรอเขิน
พูดผิด ก็เธอที่รักเราไง
ที่รักเคยกี่คนแล้วเนี่ยก็ทุกคนวะนี่
ใช่ทุกคนเลยหยอกเล่น
เราเกือบจะดีใจแล้ว
ไม่เราพูดกับเธอแบบคนเดียวแล้วก็แฟนเราเว้ยแค่นั้นแหละสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเว็บดีๆจะมาแนะนำไว้ทุกคนเว้ยเว็บนี้ก็มีชื่อว่าเว็บ IPLAYS นั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนเราก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ด้วยเว็บนี้กันนะครับอย่างแรกนะครับก็ให้ทุกคนนั้นสมัครสมาชิกนะครับล็อกอินด้วย Facebook จะเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วนะครับทุกคนโอเคนี่ก็เข้าสู่ระบบสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มสุ่มนะครับเราก็ต้องเติม point ก่อนนั่นเองนะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับเราจะเติม point ด้วย True Wallet นะครับก็ให้ทุกคนนั้นคลิกตามผมเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับทุกคนครับให้ทุกคนนั้นโอนเงินไปเลยนะครับตามเบอร์ที่อยู่หน้าเว็บนั่นเองนะครับทุกคนครับเราต้องดูดีๆนะครับว่าเราโอนถูกเบอร์หรือเปล่าเขาก็จะมีชื่อของเขาอยู่นะครับศิวัชชานวลนิ่มนะครับถ้าเกิดว่าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ก็ด้วยนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราโอนเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นเอาหมายเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับหมายเลขอ้างอิงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ดูเลยเนาะหมายเลขอ้างอิงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคก็ให้ทุกคนนั้นเอามาใส่เลย พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นกดตรงนี้ไปด้วยนะครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเราก็เลือกไปเลยนะครับตามที่โจทย์เขาบอกนะครับว่ามันเป็นรูปอะไรนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนั้นกดยืนยันการทำรายการไปเลย โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำรายการสำเร็จแล้วนะครับโอเคนะครับก่อนที่ผมจะไปสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะขอซื้อบัตร Garena ก่อนนั่นเองนะครับทุกคนครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นบัตร Garena นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอซื้อ75เชลนั่นเองนะครับทุกคนครับโอเคยืนยันการซื้อไปเลยโอเคเครดิตของผมก็จะเหลือ50เชลแล้วนะครับทุกคนครับโอเคนะครับทุกคนครับอย่างต่อไปผมก็จะมาสุ่มบัตร Garena แล้วเอาไปเติมเพชรเกม Free Fire นั่นเองนะครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็เหลือเครดิต50 บาทนะครับผมก็สุ่มทีละครั้งก็จะเป็นการใช้10เครดิตนะครับหรือ10 บาทนั่นเองจะเริ่มการสุ่มเลยแล้วกัน โอเคนะครับทุกคนครั้งแรกผมก็ได้มา25เครดิตนั่นเองหรือ25 บาทนั่นเองผมก็จะได้มากำไร15 บาทแล้วตอนนี้ โอเคก็มาดูครั้งที่2กันเลย โอเคครับทุกคนครั้งที่2ผมก็ได้มา750เชลนั่นเองนะครับทุกคนเป็นอะไรที่เยอะมากและผมก็ได้กำไรมากแล้วด้วยตอนนี้โอเคผมก็จะมาสุ่มครั้งที่3กัน แล้วครั้งที่3ผมก็ได้750เชลอีกแล้ว2ครั้งติดเลยทุกคนโคตรเวอร์เราก็มาดูกันนะครับว่าบัตร Garena ที่เราสุ่มได้จะสามารถเติมได้จริงหรือเปล่าก็ให้ทุกคนนั้นกดมาที่คำว่าดูของรางวัลนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตร Garena ของผมนะครับที่ผมสุ่มได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอเอาไปเติมเกม Free Fire แป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน้าเติมเกมของ Garena นะครับโอเคนะครับทุกคนเราก็จะมาเติมให้ดูนะครับว่าจะสามารถเติมได้จริงหรือเปล่าก็กดยืนยันไปเลยนะครับทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าเพชรก็สามารถเติมได้จริงตามปกตินะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเพชรในเกมผมก็ได้เข้ามาในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากสุ่มรางวัลนะครับทุกคนครับผมแนะนำเว็บนี้เลย IPLAYS ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเธอ
ขา
เราขอยอได้ปะ
คืออะไร
ยอไงเธอคิดว่าอะไรอ่ะ
ขอ ขอเย็บผ้าอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> <laughs> ขอยาไงเธอเราไม่มียาเลย
อ๋อ เล่นสคิดลึกเลย
จบละเธอคิดอะไรอ่ะเธอคิดแบบไหน
ที่แบบที่เธอคิดเลย
เอ้าเราคิดก็ให้ยาไงให้ยาคิดลึกตรงไหนอ่ะ
ก็คิดแบบที่เธอคิดนั่นแหละขอยาจริงเราก็จะให้เธอนะแต่เราแค่เล่นตัวเฉย
แบบนี้ก็ได้หรอ เธอ
ค่ะ
แข่งคิวกันเปล่า
ถ้าเราแพ้เราได้อะไร
ถ้าเธอแพ้เธอได้เรา
ถ้าเกิดเราแพ้เราขอได้เธอนะ
เฮ้ยได้ดิ
เฮ้ยหยอกเล่น
เออดูดิแค่หยอกอ่ะ
แต่เอาจริงก็ได้
เฮ้ยได้หรอเอาจริงได้หรอตกลงเอาจริงได้ใช่ปะ
เอาวะล่ะ
เอาดิโอ้ยเธอด้านบนยิง
ถ้ายังมันได้ไหมอ่ะนึกถึงหน้าเราไว้อะจะได้มี
ได้
damage ขึ้น damage จะได้เพิ่ม
เอาจริงๆมะ มันไม่ตายเลย <laughs> ยิงจนหมดแม็กแล้วเนี่ยมันไม่ตายเลยโอ้ยตายแล้ว
เราเล่นจับสองยังดีดเลยอ่ะเธอเราขอจับเลยดิจับสามอะไรเงี้ย
เนี่ยเราให้จับเอาปะเนี่ยเราให้จับแล้ว
จับ <laughs> จับอะไรอ๋อ
ก็จับสามไงเธอได้กี่คิวแล้วอะ
ได้5 คิวเองอะเธอ
จริงจังวะเนี่ยไม่เชื่อหรอก
จริงจริงๆเธอคิวหมดเลย
ไม่ใช่หรอกเธอโกหกเรา
เราเล่น จริงๆเราเล่นไม่เป็นอะเรายังเล่นไม่เป็นเลย
ก็บอกมาว่าเราไงเดี๋ยวเราสอน
ให้ค่ารถเปล่า
ให้ดิเดี๋ยวออกทุกอย่างให้ด้วย เดี๋ยวเราให้ค่าตัวด้วยเอาปะ
เธอทำอะไร
ก็นั่งเก็บของไง
ก่อนไหม
<laughs> เอาดิมาดิขอกอดหน่อยเชดโอ้ยเธอน่ารักเป็นบ้าเลยเธอรู้ปะ
น่ารักได้กับเธอคนเดียว
ใช่หรอ
ใช่
<laughs> เขินว่ะเธอ
เขินอะไรคะ
เรายิ้มไม่หยุดแล้วเนี่ย ได้กี่คิวแล้วอะตอนนี้
ได้6 คิวค่ะ
สวยครับที่รักอุ๊ยผิด
เขินอะไม่ต้องพูดผิดอ่ะพูดจริงไม่ได้หรอ
อุ๊ยพูดจริงดิเมื่อกี้พูดจริงเว้ย
กำลังจะเขินเลยอ่ะ
เธอมีอะไรจะให้เธอหันมาก่อน
หันแล้วอะไรอะ
เราให้
เธอเราก็มีอะไรจะให้เราให้ใจเธอไปแล้วอะ
อุ๊ยใช่หรอ
ใช่เธอพาเราที่หนึ่งอ่ะเธอน่ารักที่สุดเลย
แปลว่าเราชนะนะ ฮัลโหลเธอได้ยินปะ
เต้นค่ะ
พรุ่งนี้เธอว่างไหมอะ
ว่างค่ะว่างหลัง5 โมงอ่ะ
ใช่หรอเดี๋ยวเราไปหาได้ปะ
ได้ดิ
โอเคเธอเดี๋ยวเราไปหานะ
หาที่ไหนอะเดี๋ยวเราเตรียมห้องรอ
โอเคเธอส่ง location มาได้เลยเดี๋ยวเราไปหานะ
ได้ค่ะ
โอเคครับที่รักโอ้ยทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหากผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยเนาะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามกันด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าไปบอกเมียผมนะ <laughs> บ๊ายบาย